สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม ไป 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 หักขวามาบัดน่ะ ไป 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 แน่นดีอยู่ มา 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 เอารถแห่คือเข้าท่าแท้พี่น้อง โอ้ รถเครื่องเสียงมาคือมาตรฐานแท้วะ รวมมิตรซิ่งเสดิร์ด เข้ามาแล้ว ระวัง ระวัง ไป โอ้ เนี่ย เจอมาดีครับ ครับผม ไปทางไหนครับ ไปทางไหนเฮา ตั้งไปทางไหน
เพิ่นว่าให้ไปพุ่นครับ
ตั้งไปทางพุ่นติ ครับ หลังเวทีอยู่นี่เนาะ
ครับ
อ๋อ หม่องนี้ละ ได้อยู่ดอกกันวางซั่น
เบิดแล้วเนาะครับ
บ่แล้ว รถยังรถเวทีแล้วบัดนี้
ยังรถเวที ตรงไหนครับ นี่อันนี้ยังรถสูงกันบ่
เวียดอยู่ เวียดพ้นมาแล้ว แล่นเบิ่งอันนี้ นี่ละสูงสุดละ สองคันนี่ละ
ครับ ครับ
เอาทีมไปนี่ละ ห้าได้ขอ
ครับ
เอาทีม รถบัสนี่มาจอดไส
จังว่าแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิวนมาพี่
เอา อันนั้นมันเป็นนั่นบ่ มันเป็นคอนกรีตบ่
บ่มีคอนกรีตครับ
บ่ เออ เอาสุบเข้าพุ้น รถบัสสุบเข้าทางพุ้นล่ะ
เพราะว่ามันเป็นอันทางอ้อมมาพี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันมีต้นม่วงอยู่หั่นเด้ ต้นม่วงต้นมันสิต่ำคักเด้
ศีลได้บ่บัดนี้ เขานี่ก็บ่ได้รถบัสเขานี่บ่มี
เขานี่บ่ได้ นี่แหละมันมาติดต่อนี่แหละ เออ มันบ่ค่าต่อ
ไปเฮาขี่รถไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นคือค่า
สรุปแล้วคือให้ผมตั้งติดโกเนี่ยมันวะ หันหน้าไปพุ่น
เอาออกได้บ่
นี่หยัง
มันเอาออกได้อยู่ เพิ่นว่าให้เอาออก
โอ้ มันเซาใส่แล้ว แต่ว่าหลังเวทีเฮาคืออยู่นี่เห็นบ่ หลังเวทีอยู่นี่
มันหลบได้บ่คั่นครับ
ใส่
เสาปูน มันฝังแนวไหน เสาปูนนี่ผมก็บ่ฮู้จักกัน
บ่ได้ดอก บ่หยังดอก ตั้ง
แผ่นปูน
เอาจากนี่ไปเลยครับ
หลังเวทีก็สิซนนี่เนาะ
หลังนี้
นั่งร้านครับ นั่งร้านนี้ นั่งร้านนี้ก็สิ ของคนอยู่พี่ทั้งพี่อ้อมไปพุ่น
แต่ว่ามันสิเป็นปัญหาอยู่คันออก ก็ว่าลบๆ เอาได้บ่ครับ
ได้
ได้ดอก เอาออกก็ได้ดอก
มันบ่ได้กว้าง
เอาแนวกลางเนาะ กลาง แบ่งกลางเลยเนาะ ครับ
เข้าไปเบิ่งรถนำเพิ่น มันเลี้ยวบ่ได้เด้
เออ ไปหาหม่องจอดรถบัส แต่หลักบ่ได้ก็คันมีหม่องซุบได้ก็คือซุบเข้าไปเลย แล้วนั่นมันเป็นลานบ่ซั่นครับ คันอยู่หั่นก็คือให้อยู่หั่นเลย เออ คันบ่ขวางถนนได้ขวางบ่
ขวางครับ รถจอดอยู่ถนนนี่ครับตอนนี้
คันมีหม่องได้หลบเขาได้ก็หลบเขาก็คือแล้วเลย คันอ้อมมาได้ก็คืออ้อมมาพี้เลยครับบัดนี้ เป็นสนามโรงเรียน แดดแฮง เพิ่นมาชี้จุดแล้วครับพี่น้องครับ กลางสนามโรงเรียนบ้านส่องอนามัย ครับ สวัสดีครับ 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 ปัด กะน่วม น่วมอยู่ครับ น่วมอยู่ น่วมอยู่
มันน่าจะมีปัญหาดอกเหยียบ
เออ
อยู่แล้วล่ะ อยู่แล้ว
เออ อยู่ก็อยู่แล้วล่ะ คันมันบ่ติดดอกว่าฮอดปานนี้เหรอ
มันมาตกหมู่บ้าน
เอ้า ฮะ
มันมาตกหมู่บ้านนี่
ฝนน่ะ
แม่น แต่บ่ตกหมู่บ้านมันเป็นหยังเนี่ยนี่
ปัดที่นี่น้ำมาท่อนทางนี้ซะติบัดนี้
น้ำไหล
อันทางนี้มีบ้านเตียนบ่บัดนี้ หมู่บ้านบ่
บ้านเจ้าภาพเหรอครับ
เป็นงานอีหยังครับ
กฐิน
กฐินส่วนตัวติ
ส่วนตัว
โอ้
แต่ว่า
ล้อมผ้าบ่นี่หรือฟรี
เก็บบัตร 100 เข้าโรงเรียนกับบัตรทอดด้วยกัน
แล้วก็คือเจ้าภาพเพิ่นขาดมาแล้ว
แต่เจ้าภาพแจ้งขาดแล้ว เงินที่เก็บได้นี่ให้วัดกับโรงเรียนเท่านั้นแหละ
โอ้
เป็นงานเจ้าภาพ เพราะมันงานฟรีดอก
ครับ
เรียนได้ เรียนได้สบาย
เอา แต่บ่นั่นก็สิได้อาศัยรถไถเท่านั้นละ เออ เออ ถอยเขาชิดขอบบุญเลี้ยงคนน่ะ เอาชิดขอบเลย ขึ้นล้อตรง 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 ไป ไป อีก เบื้องซ้าย เบื้องซ้าย บ่มี มีเท่านั้นล่ะ มีท่อซ้ายแล้วนั่นน่ะ พอ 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 เอาจังหยับไหม กว้างขวางดีอยู่เพิ่น มันลมแฮงแต่ว่าที่เหนียว เอาสาดมาปูบัดนี้
เพิ่นตั้งพิธีหม่องไหนครับ
ตั้งนี่นะครับ หันไปพุ้น ลมหนาวพัดมา พี่ใส่เขาอยู่ทางออกเลย จอดที่วะ อยู่หม่องเซาดีโพดบัดนี้
ฮ่ม
เออ
ฮ่มบ่แม่นฮ้อน หนาวแล้ว
ไปสิขับรถ
หนาวมาแล้ว
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว หนาวแล้วหนาวแล้วเธอจ๋า 20 กว่าปีผ่านมา ลมพัดที่ตองพาว หนาวเหมันหนาวหมอกสุม ในหัวอกชายหนุ่ม นอนคนเดียวอยู่อ้างว้าง แฟนเคียงข้างบัดแม่นหมอนเด้น้อง คิดอยากมีคู่ซ้อน บุยสวนหลัง แต่หาบ่ทันเจอ ใจละเมออยู่คนเดียว เปลี่ยวดายบ่ไม่เว้น อยากเห็นเด้ ผู้ที่เป็นแฟนอ้าย แฟนของชายไปเลี้ยงยา โอ้เธอจ๋าเธอจ๋า หนาวลมมาแล้วจอยจอย โอ้ยแฟนข่อยแม่นอยู่ไส นี่น้อง ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
ฮ้องดีๆ แน่
หนาวแล้วหนาวแล้วเธอจ๋า
เอาไปลูกลำในเปียง
20
เอาไปลูก
กว่าปีผ่านมา ที่นอนเววา
ไปมานะ เอาไปมานะนี่เปียงเขา
มานะก็สิร้อง ใครหนออยากเป็นคู่ซ้อน ร่วมนอนผ่อนคลายไอ
เหลือผู้เดียวเลยเด้
เนาะ
ลูกชายทอมันน่ะ
ที่กอดหมอนข้างแทนสาว คว้าเอาหมอนมาหนุน ก็ยังไม่
คันให้ตันละก็ดีกว่าดอก เพราะว่าลาวเป็นนักแต่งเพลงแล้วเนาะ
ก็ยัง
เอาไปมานะ
เหมือนได้กอดสาว หนาวปีนี้บ่คือปีกายก่อน หนาวปีนี้บ่คือปีกายก่อน แนวบ่มีคู่ซ้อน นอนดินดันแดหนาว
บ่รวมดอก เฒ่า ว่าสิไปเข้าห้องน้ำจ้า
อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มันบอกมองแล้วนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง แทน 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 แทน
<laughs>